สวัสดีครับ มาพบกับก้าวอีกครั้งนะครับที่ Sumo Car ของเรานะครับ วันนี้ก้าวมีรถที่จะนำมารีวิวนะครับหนึ่งคันที่คนถามหาเยอะที่สุดในเพจของเรานั่นคือ Chevrolet Colorado นะครับหลายๆคนถามว่าเอ้ยพี่ก้าวคันนี้ยังน่าเล่นอยู่ไหมคันนี้น่าสนใจอยู่หรือเปล่านะครับวันนี้เดี๋ยวก้าวจะพามาดูรอบคันดีกว่าว่าคันนี้เนี่ยน่าสนใจแค่ไหนแล้วทำไมเราถึงคิดว่ารถรุ่นนี้เป็นเป็นรถที่น่าเล่นอีกหนึ่งคัน เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับเริ่มแรกเลยเนี่ยคันนี้ก้าวที่ก้าวมาแนะนำก็คือเป็น Chevrolet Colorado ในปี สองพันสิบเก้า ตัวนี้เป็นตัว แอล ที นะครับก็คือเป็นตัวเริ่มต้นนะครับสิ่งที่ตัวนี้ได้เนี่ยแน่นอนว่าหนึ่งเลยถ้าเป็นเชฟเนี่ยที่ก้าวมองว่าน่าสนใจคือตั้งแต่ภายนอกเลยนะรูปร่างเขาดูโฉบเฉี่ยวมากโฉมนี้เป็นโฉมที่คนไทยหลายคนเรียกเขาว่าเป็น All New Chev นะครับเพราะว่าเป็นเชฟเอ่อ Colorado เนี่ย All New Colorado ที่เป็นหน้าใหม่นะครับเป็นโฉมหน้าที่ดูดุดันมากขึ้นนะครับแข็งแกร่งมากขึ้นแล้วก็แน่นอนว่าภายนอกดูสปอร์ตดูโฉบเฉี่ยวดูแบบว่าอารมณ์แบบเอ่อ Chevrolet Camaro อะไรอย่างนั้นเลยกระจังหน้าแบบให้ลมนั้นเลย Bumblebee เลยให้ก้าวเห็นแบบเป็นภาพนั้นเลยนะครับแต่ว่าคันนี้จะมีความพิเศษอยู่หน่อยหนึ่งตรงที่ว่าเจ้าของเดิมเนี่ยจัดทรงรถมาค่อนข้างสวยนะครับเพราะว่าตัวรถเองเนี่ยนะครับมาในลักษณะความสูงที่ก้าวมองว่ากำลังดีกำลังใช้งานนะครับไม่เตี้ยจนเกินไปจนทำให้รถเสียรถนะครับแล้วก็ที่สำคัญมากับตัวล้อนะครับที่เป็น แม็กเวล นะครับขอบ สิบแปด นะครับอันนี้สวยมากนะครับ match กับรถสุดๆนะครับหกก้านนะครับทั้งหน้าทั้งหลังเนี่ยบอกได้เลยว่าทรงรถคันนี้มาดีนะครับด้านหลังมีค้ำที่เป็นตรงกันชนมาอีกที่เป็นไทเทเนียมนะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยภาพรวมทำให้รถภายเนี้ยคันนี้ดูภายนอกเนี่ยยังไงก็สวยนะครับอย่างที่บอกเนี่ยแค่ใส่ล้ออย่างเดียวเนี่ยก็หล่อแล้วอันนี้เป็นการแต่งใส่ล้อที่ถูกกฎหมายนะสังเกตได้เลยว่าล้อเนี่ยไม่ล้นซุ้มคุณขับไปที่ไหนไม่โดนจับแน่นอนเพราะว่าหลายคนกังวลเรื่องว่าแต่งรถแล้วเอ้ย ไปขึ้นทางด่วนไปเข้าที่นั่นที่นี่แล้วโดนตำรวจจับอันนี้ก็บอกได้เลยว่าไม่โดนนะครับเพราะว่าแต่งถูกกฎหมายนะครับแต่งตามกฎหมายกำหนดทีนี้อย่างแรกแน่นอนอย่างที่ก้าวบอกข้อดีคือเรื่องของหน้าตาที่ดีนะครับข้อที่สองนอกจากหน้าตาแล้วเนี่ยหน้าตาเขาดูซิ่งใช่ไหมทรงเขาดูซิ่งใช่ไหมเครื่องก็เป็นเครื่องที่ แรงอีกเหมือนกันนะครับถ้าพูดถึงเครื่องเดิมๆจากโรงงานนะครับคันนี้ให้เครื่อง สองพันห้าร้อย ให้แรงม้าที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้านะครับถือว่าเป็นกระบะที่ให้แรงม้าค่อนข้างสูงเลยเพราะว่าถ้าเทียบกันกับกระบะที่เป็นเจ้าตลาดเครื่องเอ่อไม่ถึง สองพัน เทอร์โบใช้คำนี้ดีกว่านะครับฝั่งนั้นเขาจะเน้นเรื่องของความประหยัดน้ำมันนะครับเครื่องก็เลยออกมาที่เอ่อหนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าถ้าก้าวจำตัวเลขไม่ผิด ร้อยห้าสิบ แรงม้าคันนี้ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า แล้วถ้าก้าวจะไม่ผิดตอนป้ายแดงคันนี้ออกมาราคาดีกว่าด้วยนะนะครับ เออ นะฮะ ก็เลยได้เรื่องของความแรงเข้ามานะครับ ได้เรื่องของอะไรเข้ามา เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า ถ้าเป็น Duramax เวอร์ชันแรก อันนี้เป็น Duramax เวอร์ชันสองนะครับ ก็ได้แรงม้าที่เพิ่มขึ้นแน่นอนว่าเอาไปแต่ง ถ้าจะเป็นสายซิ่งก็ดันขึ้นไปได้เยอะนะครับ ก็แน่นอนว่าตอบโจทย์ทางในเรื่องของภาพลักษณ์ภายนอกที่ดูสวย เอ่อ ภายในนะครับ เครื่องยนต์ห้องเครื่องที่สามารถปรับแต่งเพิ่มได้ แล้วซิ่งได้นะครับ มีคลับ มีชมรมที่เอ่อให้คำปรึกษาเรื่องของรถซิ่งที่เป็น Chevrolet Colorado เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ ทีนี้ถัดมานะครับ เรามาดูกันที่ภายในรถกันบ้างดีกว่า คันนี้ก้าวมองว่าเป็นกระบะอีกหนึ่งคันนะครับ ที่น่าสนใจน่าเล่น เพราะว่าภายในส่วนตัวก้าวมองว่าดูไม่เก่าเลย ไม่แก่เลยนะครับ ถึงแม้ว่าเออมันจะเป็นรถกระบะ แต่ว่าภายในส่วนตัวก้าวมองว่าดูสปอร์ตเหมือนรถเก๋งนะครับ สปอร์ตเหมือนรถเก๋งเลย ที่สำคัญคือตัวนี้นะครับ ตรงนี้ที่ก้าวจะให้ดูเนี่ยเป็นเรื่องของความใส่ใจเล็กๆน้อยๆที่ทางเชฟโรเลตเขาคิดมาแน่นอนว่ารถบางครั้งบางทีเราจอดตากแดด ยิ่งเป็นรถกระบะใช้งานแล้วด้วยบางครั้งบางทีเราเลือกสถานที่จอดไม่ได้นะครับ ก็จะมีอุณหภูมิสะสมอยู่ในห้องโดยสารค่อนข้างเยอะ สิ่งที่สังเกตเข้ามาใกล้ๆครับ จะสังเกตที่ตัวกระจกตรงนี้นะครับ เวลาที่เราเปิดประตูรถปุ๊บ สังเกตไหมกระจกเขาเปิดมาเพื่อที่จะให้เราระบายความร้อน แล้วพอเราปิดปุ๊บ มันจะเป็นการไล่ลมจากข้างในภายในนะครับ ออกมาข้างนอก แล้วค่อยปิดกระจกอัตโนมัติ อันนี้แน่นอนว่าเรื่องของความร้อนก็จะลดลงไปได้ประมาณหนึ่งเลยนะครับเอ่ออันนี้เป็นออโต้นะ หลายคนบอกเอ้ยเป็น defect หรือเปล่าพี่เปิดประตูแล้วกระจกหล่นไม่ใช่นะนะครับ อันนี้เป็นเอ่อเรื่องความใส่ใจของเชฟโรเลตใช้คำนี้ดีกว่า ถัดมานะครับ เข้ามาดูข้างในนะครับ ในส่วนของฝั่งห้องโดยสารเองเนี่ย ถ้าก้าวปรับในลักษณะของท่านั่งของก้าวเอง อ่ะให้ลองดู อันนี้เป็นห้องโดยสาร เนี่ย อันนี้คือก้าวนั่งเองโหถือว่าเหลือ ถือว่าเหลือเพราะก้าวเป็นคนที่ชอบนั่งแบบว่าติดหน่อยนะครับ ก็ถือว่าเหลือเยอะนะครับ ในส่วนของฝั่งของคนนั่งนะครับ ด้านหน้า ในส่วนของห้องโดยสารที่เป็นฝั่งแคปนะครับ ถ้าก้าวขึ้นไปนั่ง อ่ะ ปึ๊บ ผู้ใหญ่สามารถนั่งได้นะครับ ตรงนี้ก็พอดีนะครับ แต่นั่งหลังตรงหน่อยเท่านั้นเองนะครับ นั่งหลังตรงหน่อย แต่ถ้าเป็นเด็กนั่งสบายเลย ผู้ใหญ่อย่างก้าวนั่งเองเนี่ย อย่างที่บอกคือก็ไม่แย่นะครับ ถือว่าดีเลยในกระบะแคป แล้วก็ด้านบนนะครับ เหลือประมาณกำปั้นหนึ่งพอดีนะครับ ก็ถือว่าไม่อึดอัด ไม่อึดอัด แต่ที่สำคัญคือภายในเรื่องของอย่างที่ก้าวบอกภายในเป็นกระบะที่ดูเป็นสปอร์ตหน่อยนะครับ ถ้าเราเข้ามาดูกันที่ภายในนะฮะ ก็แน่นอนว่าจะมีในส่วนของเครื่องเสียงนะครับ ที่เป็นเครื่องเสียงบลูทูธมาแล้ว เออ อันนี้มีหน้าจอมาแล้วนะ เป็นเครื่องเสียงบลูทูธนะครับ รองรับการเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือนะครับ เปิดเพลงฟัง หรือถ้าเป็นโทรศัพท์บางรุ่นที่รองรับการเสียบ ยู เอส บี แล้วแชร์หน้าจอ ก็ตัวนี้ก็สามารถเอาขึ้นจอได้นะครับ ก็เรียกว่าเป็นกระบะที่มาครบๆนะครับ ทั้งออปชั่นภายนอกภายใน เห็นไหม สวยภายนอก สวยภายในนะครับ แล้วก็เรื่องของถัดมาในส่วนของระบบความปลอดภัยก็จัดมาให้ครบนะครับ ทั้งในส่วนของ เอ บี เอส นะครับ Airbag ตัวเริ่มต้นก็มีมาแล้วนะครับ ต่างๆเหล่านี้ก็ช่วยให้กระบะคันนี้ดูน่าสนใจน่าเล่นมากขึ้นนะครับ แล้วก็หลายคนนะครับ อันนี้ต้องบอกเลยว่าหลายๆคนหลายๆคนมากๆ ถามว่าพี่แล้วอย่างเงี้ยหนูซื้อไปหนูไป service ที่ไหนได้บ้างนะครับ service ที่ไหนได้บ้าง อันนี้เป็นคำถามที่น่าสนใจ เพราะว่าอะไร เพราะว่าในส่วนของ Chevrolet Colorado เองเนี่ยศูนย์บริการเขายังมีอะไหล่ให้เราอยู่นะครับ มีอะไหล่ให้บริการศูนย์ยังเปิดอยู่เพราะเก้าเองเก้าก็ใช้เชฟนะครับ ก็ยังเข้าศูนย์ได้อยู่เก้าก็ยังไปเข้าศูนย์อยู่นะครับ อันนี้ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ หรือถ้าใครมองในแง่ร้ายกว่านั้นนะครับ ถัดจากนี้ไปอีก สิบห้า ปี ยี่สิบ ปี ถ้าเราใช้รถคันนี้อึดๆถึกๆนะนะครับ สิบห้า ปี ยี่สิบ ปี พี่จะมีกระบะจะมีอะไหล่ไหม เราพูดกันตามตรงนะครับ คันนี้ผลิตจากโรงงานเดียวกับ Isuzu แน่นอน Chevrolet จ้าง Isuzu ผลิตให้อะไหล่หลายๆส่วนหลายๆอย่าง สามารถที่จะเทียบ สามารถที่จะทดแทนได้ หรือในแง่ต่อมาในแง่ที่เราไม่เอาเข้าศูนย์นะครับ คันนี้เป็นกระบะที่ยอดนิยมอีกคันหนึ่งในประเทศไทย แน่นอนว่าเราอาจจะหาซื้อกระบะ เอ่อ ซื้ออะไหล่มือสองได้เยอะและง่ายแน่นอน อันนี้ก้าวฟันธงเลยนะนะครับ ก้าวฟันธงเลยว่ายังไงอะไหล่เนี่ยหาได้แน่นอนนะครับ หาได้แน่นอนนะฮะ แล้วที่สำคัญเลยสุดท้ายนะครับ เรื่องของที่น่าสนใจที่สุดสำหรับรถคันนี้คืออะไรรู้ไหม คันนี้เป็นรถในปี สองพันสิบเก้า นะครับ ปี สองพันสิบเก้า กระบะแคป หก สปีด เครื่อง สองพันห้า ใหม่ขนาดนี้แน่นอนว่าความ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร การใช้งานหนักหรือความช้ำของเครื่องน้อยแน่นอน แต่ที่น่าสนใจไปกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมฮะ ปี สองพันสิบเก้า คันนี้นะครับ ราคาน่าสนใจยิ่งกว่า เพราะว่าถ้าเทียบกับพรรคพวกนะครับ ใน section เดียวกันในกระบะเหมือนกัน ใน sector เดียวกันนะนะครับ หลายๆคันราคาทะลุ ห้าแสน ถ้าเป็นปี สองพันสิบเก้า ถึงแม้จะเป็นมือสอง ทะลุไปไกลเลยแหละนะครับ ยิ่งเป็นเครื่อง หก สปีด เดี๋ยวนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าทะลุ ห้าแสน แน่นอน แต่คันนี้นะครับ ราคาอยู่เพียงแค่ สี่แสนกับ เก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ลูกค้าสามารถที่จะจัดไฟแนนซ์ได้นะครับ ผ่อนได้ต่ำสุดนะฮะ ถ้าเราจัดยาวเลย แปดสิบสี่ งวด อาจจะผ่อนเพียงแค่ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ แต่เบื้องต้นถ้าเอาแบบสบายๆ ชิวๆมาตรฐานผ่อนอยู่ที่ แปดพัน บาท อันนี้ลูกค้าก็สามารถที่จะจัดได้ และที่สำคัญ Sumo Car นะครับ มีโปรโมชั่นพิเศษให้กับลูกค้าอีกแล้วนะครับ ซื้อนะครับรถฟรีจองนะครับ ฟรีประกันนะครับ ผ่อนงวดแรกปีหน้านะครับ เออ เริ่มต้นผ่อนที่ปีหน้า หรือบอกไม่ชอบแม็กชุดนี้ อยากเปลี่ยนแม็กใหม่ยางใหม่ จอง ห้าพัน บาท เงินจองไม่ได้หายไปไหน เอาไปหักกับค่ารถของลูกค้านะครับ เออ จองเพียง ห้าพัน บาทนะครับ ได้แม็กใหม่ยางใหม่ทันที เออ ใช้คำนี้เลยนะครับ หรือโปรโมชั่นสุดท้ายสำหรับสายเปย์นะครับ ต้องบอกเลยสายเปย์เนี่ยแน่นอนเขาเลือกความคุ้มค่าถูกไหม ลูกค้าจองเท่าไหร่ ซูโม่ลดเพิ่มให้สูงสุดถึง สองหมื่น บาทครับผม เป็นยังไงโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะครับ มีที่นี่ที่เดียว Sumo Car อันนี้ลูกค้าเลือกได้เลย โปรสามสายไม่ว่าจะเป็นสายซิ่งนะครับ สายเต้หรือสายฟรีนะครับ มาที่นี่ได้เลยที่ Sumo Car นะครับ ภาพรวมคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับรถ Chevrolet Colorado ใครสนใจยังไงอย่าลืมนะครับ ติดต่อที่ Sumo Car นะครับ ศูนย์ หก หก หนึ่ง หก สาม ห้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง นะครับ หรือ ไลน์ แอด แอท ซูโม่คาร์ นะครับ สุดท้ายนะครับ ติดต่อทางเพจ Facebook นะครับ รถมือสอง ออกรถศูนย์บาทที่ Sumo Car นะครับ ยังไงวันนี้นะฮะก้าวก็ต้องขอตัวไปก่อน แล้วอย่าลืมนะครับ Sumo Car ที่นี่เรามีรถให้คุณเลือกมากกว่า หนึ่งร้อย คัน มีที่ปรึกษาทางการเงินกว่า สิบ สถาบันการเงินรอให้คุณได้ใช้บริการ อย่าลืมครับ Sumo Car หารถสวย โมช่วยได้ ก้าวไปแล้วครับ สวัสดีครับ